ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ พามาดูโซลาร์เซลล์สี่แผงครับสี่แผง สี่แผงครับ สี่แผง วันนี้แดดมากครับแดดมาก สี่แผงเนี่ย ผมก็ว่ามันคุ้มนะ แต่ว่าอายุการใช้งานของเขาจะ นานขนาดไหนเราก็ต้องติดตามดู ตรงนี้ ท่อตรงนี้เราจะ ทำ ปลูกกล้วยในปลูกกล้วยก็จะเป็นเป็นอันนี้ให้เขา เป็น เป็นหลังคาให้เขานะครับฮะ เป็นหลังคาให้เขานะครับ ทำเป็นหลังคาเพื่อไม่ให้ ท่อ บาดาลเขา โดนแดดแล้วกรอบ อันนี้ก็จะ ตัวนั้นจะไปที่สระเอาตัวนี้ไปก๊อก ก๊อกห้องน้ำ เอาตัวนี้ ตัวนี้เราจะเบี่ยงถ้าฝั่งนี้เต็มเราก็เบี่ยงไปทางนั้นปกติแล้วเนี่ยน้ำบาดาลถ้าเอาลง ไร่นาเลยเนี่ยมันจะมันจะระเหย นะครับแต่วันนี้มันมันเต็มแล้วก็เลยต้อง ต้องอันนี้ พอเอามาเสริม เพราะว่า มัน ไม่ได้มาดูสองวันมันไหลลงสระ ไหลลงสระเล็กนะครับ เขาก็จะไหลอยู่อย่างนี้ตลอด นะครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนาฬิกาสามสิบ เขาก็จะทำงานนะฮะ นี่คือโซลาร์เซลล์ นี่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวนะครับ ในอนาคต เขาก็ อยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ไร่อยู่นา สูงสุดก็คืนสู่สามัญ นะครับมีน้อยนา นี่บักเขียบฝ่ายน้ำเด้ นะ อันนี้บักเขียบอีกอย่างบักเขียบ เขียบ มาแต่วิทยาลัยเกษตรอันนี้บักเขียบฝ่ายโบราณครับ เขียบฝ่ายโบราณ นะครับ แล้วก็ วันนี้ช่วยกันตัดหญ้า นะฮะ เทปต่อไปผมก็จะมีอันนั้นให้ดู คืนมี มันมีอะไรที่ผมค้นพบ ก่อนตัดหญ้านะนะ อันนี้ ต้นไม้ในสวน นะครับอินทผลัม อินทผลัมทุเรียนก็มีครับทุเรียน ทุเรียน สวนบริเวณนี้ ทำไป พอได้ออกกำลังครับ ขอบคุณครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดแชร์กดไลค์ <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ